ค่ะพ่ออ้วนค่ะ
เออสวัสดี
ค่ะ มาตามแนวทางกับพ่ออ้วนค่ะ ในงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดคลิปนี้เป็นคลิปแรกของงวดนี้เนาะคุณพ่อเนาะ
อืม
คุณพ่อว่าฝันแล้วว่าสันฝันมือใดคะคุณพ่อ
ฝันเมื่อคืนน่ะ
ฝันเมื่อคืนคืนวันพระคือกันเนาะค่ะ ฝันแนวใดเนาะคุณพ่อ
ฝันคือยังไปไสบุญ ไปคือยังไป บ้านทงไปทงไปท่าพุ่นบ้านเก่าพุ่น
ค่ะ
ไป คือยังพ่อสาวเยี่ยมพ่ออ้ายผู้แล้วเสียไป
อืม
ไปแล้วคือยังทงหน้า ทงหน้าก็ น้ำบ่บกจักเทื่อน้ำเต็ม อยู่ว่าซั่น
ค่ะ
โอ้เป็นใต้ป่าดีแท้ว่ะ
อืม
บัดนี้ คือยังสาวเยี่ยมนี่ไป เอ้าว่าซั่น คือยังคือบ่ไปอัน เฮ็ดบุญน้ำเขาว่าซั่น คือบ่ไปเฮ็ดบุญน้ำเขาว่าซั่น บัดนี้ก็ คือยังสิไปแล้วบัดนี้คือยังไปคือยังสิไปบ้านใดบุยักเป็นบ้านหยัง มีเงื่อนคนมาลงโต๊ะเต็งอยู่
ค่ะ
บัดนี้ ไปแล้ว คือยังสิไปเฮ็ดบุญปู่แหวนบุรี
อืม
ปู่แหวนจักเป็นผู้ยังไงล่ะบ่เคยเห็นว่าจักเทื่อดอก
หลวงปู่แหวนน่ะบ่คะ
เออหลวงปู่แหวนน่ะ
โอ้
บัดนี้เพิ่นมีลูกศิษย์เด่นน้อยผู้หนึ่ง แล้ว มา ไป คือยัง เลี้ยงคิวกันคือยังเข้าไปเฮ็ดบุญเลี้ยงคิวกัน
อืม
เพิ่นเอา เพิ่นเอาสิบเจ็ดคนหนึ่งนี่ว่าซั่น
ค่ะ
เพิ่นเอาสิบเจ็ดคนหนึ่งว่าซั่น เบิดแล้วก็แล้วไปว่าซั่น เบิดแล้วก็แล้วเทื่อหน้ายัง เฮ็ดเทื่อหน้ายังงัน มาจับคิวต่อว่าซั่น
อืม
บัดนี้ พอดีได้คิวที่สิบเจ็ดนำเขา
ที่เท่าไหร่ก่อคะคุณพ่อ
สิบเจ็ด
คุณพ่อนี่ได้คิวที่สิบเจ็ด
เออ
แต่ว่าเขาเอาสิบเจ็ดคนเท่านั้น
เออ
คิวที่สิเขาไปทำบุญน่ะบ่คะ
เออ
ทำบุญนี่ทำบุญกับหลวงปู่แหวนบ่คะ
เออหลวงปู่แหวน
โอ้
บัดนี้ คือยัง ไปเด้บัด ม่วนกันนะคือยังของทำบุญทำหยังซุ่มสิเฮ็ดนั่นก็ ใส่ขันได้หยังมาตั้งเฮี้ยงกันไว้อยู่
อืม
เจ้าของนี่คือยังมีดอกไม้คู่เดียวคือยังไรนี่ล่ะ
อืม
ในในฝันนี่
ค่ะ
วันนี้ ที่เขาไปเฮ็ดบุญน้ำเพิ่นล่ะ บัดนี้ผู้คิวแรกกันเขาไป เพิ่นก็เขียนใส่หัวให้ เขียนใส่หัวให้ปากกาเขียนใส่หัวให้แล้วก็ ตบหลัง
อืม
โอ้ว่าซั่น ผู้ใดได้มาเฮ็ดนำเพิ่นนี่ดีหลายว่าซั่น
ค่ะ
ก็ มั่งอยู่เจ้าของก็ได้คือดีใจ
อืม
ไปวันนี้ ก็ยัง ไปขับรถไปจังไหนบุญไป คือยังเขาสิต่อขึ้นเอาสอบเขาเรื่องรถเขา
ค่ะ
เอารถไปจูดากรถคันนั้น ให้เขาขึ้นง่อยกันขึ้นไป เมื่อนี้ก็ออกมา ออกมาออกมา คือยัง เสด็จขึ้นมานี่แหละ
อืม ฝันซ้ำนี่วันซะ
เออ
ฝันว่า
เฮ็ดบุญนำปู่แหวน
ได้เฮ็ดบุญนำหลวงปู่แหวนเนาะค่ะ
เออ
หลวงปู่แหวนบัดนี้ก็ซ้ำว่าเพิ่นบอกเลขคักๆเลยเนาะคุณพ่อเนาะ
ก็จังว่าว่าดีแหล้ว
อาจจะเป็น พวกลูกศิษย์ บริวารเนาะค่ะ
เออ
อาจจะเป็นผีหรือเป็นพวกลูกศิษย์บริวารเพิ่นเนาะค่ะ
เออ
บอกเลขให้โชคก็ได้ เพราะว่าบุญบารมี ของเพิ่นนี่ ก็คือส่งผลมาให้คุณพ่อนี่ฝันเกี่ยวเนาะค่ะ
จังว่าว่าดีแล้ว
ฝันเกี่ยวว่าได้ไปทำบุญ ได้เห็นโตเพิ่นบอกคุณพ่อ
เห็นนั่นแหละ
เห็นโตเพิ่นนำแม่นบ่คะ
เออ
เห็นโตหลวงปู่แหวนน่ะ
เออ
โอ้
ถ้าเพิ่นเป็นผู้จังไดก็บ่เคยเห็นของจริงอย่างเรือเนาะ
อ๋อ แต่ว่าเห็นเห็นในฝันแม่นบ่คะ
เออ
ในฝันนี่เห็นเป็นจังไดลักษณะแนวใด
ก็เป็นเพิ่นนั่นแหล้วโลดเป็นปู่เป็นผู้เฒ่านี่ล่ะ
เป็นเพิ่นที่ที่ที่กำลังเอาหยังเขียนใส่หัว
เออ
คนที่ ไปกราบไหว้นี่แม่นบ่คะ
นี่ ก็เขาคิ้วคือกัน
อืม เขาคิวแต่ว่าคุณพ่อนี่
เขาคิ้วเฮ็ดบุญคือกัน
แต่ว่าคุณพ่อนี่คิวที่สิบเจ็ด
เออ
คิวสุดท้าย
เออ
แต่ว่ามีคน เขาไปก่อนนี่คุณพ่อแนมเห็นเพิ่นเฮ็ดจังซี่ว่าซะ
เออ
เขียนใส่หัวให้แม่นบ่คะลงยันต์ให้แม่นบ่คะ
เออ เออ
แล้วก็ตบหลังพร้อม
อืม
อืม ในความฝันเห็นชัดเจนเนาะ
โอ้ก็เห็นก็คักนี่ล่ะอืม
เห็นหลวงปู่ค่ะ อ่ะ บานนี้ ถ้าสิให้คุณพ่อตีจากฝันคุณพ่อสิตีให้ตัวใด
ห่วยยังตีตัวใดแล้วก็สิบเจ็ดเท่านั้นแหล้วคือเพิ่นเว้าล่ะ
สิบเจ็ด ถ้าสามตัวเอาแปดใส่บอกคุณพ่อ
ก็
เพราะว่าคุณพ่อฝันเห็นพระนี่เป็นเลขเก้าหรือเลขแปดถ้าฝันเห็นพระ
ก็มีแต่เป็นแปดเป็นเจ็ดเป็นแปดอยู่นี่ล่ะ
เป็นเจ็ดเป็นแปด สามตัวมักบ่แปดหนึ่งเจ็ด ถ้าสามตัว
ก็ เอาลองใส่เบิ่งนั่นแหละ
หรือคุณพ่อมีในใจ
ฮะ
หรือคุณพ่อมีเลขในใจ
บ่แล้วมีมี
บ่มี
มันนอนตื่นขึ้นมาก็ยังคิดอยู่บนนอนหมู่นี่
อืม
โอ้ ก็คิดจะสิบเจ็ดตัวเดียวนี่แหละ
อืม สิบเจ็ดแขนๆเลย
เออ
ค่ะ ติดสามโตไว้นำเนาะคุณพ่อเพราะว่าฝันเห็นหลวงปู่หรือฝันเห็นพระนี่ถือว่าคักเนาะค่ะ
อืม
ถือว่าคักบ่เคยพลาดเนาะค่ะผู้ใดก็ตามถ้าฝันเห็นพระมักเป็นแปดเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
มักมีแปดค่ะ จับแปดใส่นำเนาะค่ะอาจสิเป็นแปดหนึ่งเจ็ดก็ได้เนาะคุณพ่อ
เออ
หรือว่าสิเป็นหนึ่งเจ็ดแปดก็เป็นไปได้หมุนเอานี่หนีเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
ค่ะ แต่ว่าสองตัวแขนแขนคุณพ่อให้ก็คือสิบเจ็ดเนาะค่ะ
เออ
อายุของคุณพ่อนี่จักปีคะคุณพ่อฝันว่าได้ไปทำบุญ
มันหกสิบเท่าไหร่หกสิบเอ็ด
คุณพ่อนี่เกิดก่อนหรือว่าเกิดหลังแม่นวล
รุ่น
เกิดรุ่น แสดงว่าหกสิบเอ็ดอย่างหกสิบสองเนาะ
อืม
เกิดรุ่นปีหนึ่งแม่นบ่คะหกสิบเอ็ดอย่างหกสิบสองเพราะว่าแม่นวลนี่หกสิบสองอย่างหกสิบสามเนาะค่ะ
อืม
แม่นวลเกิดวันที่
ยี่สิบ
ยี่สิบเดือนนี้บ่คะหรือเดือนไหน
เมษา
เมษาแสดงว่ามื้อนี้แม่นวลครบหกสิบสามปีเนาะค่ะแม่นวลหกครบหกสิบสามปี
อืม
เพราะว่ามื้อนี้วันที่ยี่สิบแล้วเนาะคุณพ่อยี่สิบเมษามาตามมื้อนี้วันเกิดเพิ่นบ่แน่เด้อค่ะ อาจสิได้โชคใหญ่ก็ได้เนาะค่ะ คุณพ่อเดี๋ยวไปไล่อีกเทื่อคุณพ่อจำพ่อสอเกิดคุณพ่อได้บ่คะ
ได้
เกิดพ่อสอหยังคุณพ่อ
ศูนย์หก
ศูนย์หกเนาะค่ะเดี๋ยวไปไล่อีกเทื่อเนาะค่ะว่าคุณพ่อนี่ เกิดเดือนหยัง
เกิดเดือนสิงหา
เกิดเดือนสิงหาเนาะค่ะอ่ะคุณพ่อเกิดวันที่เท่าไรจำได้บ่คุณพ่อ
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าสิงหาเนาะค่ะอ่ะเกิดพศศูนย์หกเดี๋ยวไปไล่อีกเทื่อว่าคุณพ่อนี่หกสิบเอ็ดอย่างหกสิบสองหรือว่าหกสิบสองเต็มเนาะค่ะ
อืม อืม
อายุของคุณพ่อกติดไว้นำเพราะว่าคุณพ่อได้ไปทำบุญเนาะคุณพ่อเนาะต่อคิวทำบุญบ่แน่อาจสิมาอายุนำก็ได้หรืออาจสิมาเลขที่ผีบอกก็ได้เนาะค่ะอ่ะแนวทางชัดเจนในงวดนี้ขอให้ได้โชคใหญ่รางวัลใหญ่กับพ่ออ้วนค่ะในงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ค่ะขอบคุณพ่ออ้วนได้หลายค่ะบ่เพียงแนวทางขอบคุณค่ะสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่ออ้วนค่ะในงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ค่ะพ่ออ้วนนี่ฝันคืนวันพระเพิ่นว่าฝันดีคักเพิ่นว่าค่ะเพิ่นฝันเห็นว่าเพิ่นนี่ได้ไปทำบุญเพิ่นว่าไปต่อคิวทำบุญเนาะค่ะอยู่วัดหลวงปู่แหวนเพิ่นว่าเกิดมาก็บ่เคยเห็นว่าหลวงปู่แหวนนี่หน้าตาจังไดเพิ่นว่าแต่ในวันนี้ฝันนี่เห็นแล้วเพิ่นว่าค่ะไปฮอดปุ๊บเห็นหลวงปู่แหวนกับลูกศิษย์เพิ่นเป็นเณรน้อยผู้หนึ่งเพิ่นว่าเณรน้อยบอกว่าให้ไปหาคนมาเด้อสิบเจ็ดคนมาต่อคิวทำบุญว่าซั่นในความฝันพ่ออ้วนนี่จับสลากได้หมายเลขสิบเจ็ดคนสุดท้ายพอดีเลยเพิ่นว่าค่ะในความฝันฝันว่า
อืม อืม คุณพ่อค่ะ
ลูกศิษย์หลวงปู่แหวนบอกเลขคักๆเลยเพิ่นว่าค่ะ คุณพ่อให้แนวทางมากก็คือแปดหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะแปดตัวแรกนี่ตีมาจากพระเพิ่นว่าพระจังได้ก็เป็นแปดเพิ่นว่าส่วนหนึ่งเจ็ดนี่ เอามาจากลูกศิษย์หลวงปู่แหวนบอกเนาะค่ะผีลูกศิษย์หลวงปู่แหวนบอกเนาะค่ะจับมาใส่กันเป็นแปดหนึ่งเจ็ดค่ะเน้นๆเลยค่ะ เลขสองตัวหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะผีลูกศิษย์หลวงปู่แหวนบอกเนาะค่ะ หนึ่งเจ็ดวงกลมให้เน้นเนาะค่ะ อายุของพ่ออ้วนเนาะค่ะเพราะว่าฝันว่าได้ไปทำบุญเนาะค่ะอายุของพ่ออ้วนหกสิบเอ็ดอย่างหกสิบสองปีเนาะค่ะหกสิบเอ็ดนี่เต็มแล้วเนาะค่ะหกสิบสองอย่างเข้ามาบ่ทันเต็มเนาะค่ะพศเกิดของพ่ออ้วนเนาะค่ะเกิดศูนย์หกค่ะเป็นแนวทางของพ่ออ้วนในงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับคุณพ่อสุขูสุคนแต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะกันไว้ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำนี้เด้อค่ะคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ